หนึ่ง action สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เก็นติ้งมาเลเซีย ลา
ใช่แล้ว
ต้อง
ไม่ใช่โม
ดู
วันนี้วันที่2ที่เรามาเที่ยว
23 24
วันนี้วันที่24 เมษายน 55
ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ
บรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ดูเลย
วันนี้
อุ้ยวันนี้มีหมอกลงหนาค่อนข้างมาก
ผมไปแค่ ที่นี่
โอ้ บรรยากาศตอนนี้หนาวมากๆเป็น
หนาวมาก
ปีหน้าเราจะมาอีกครั้งไหม
มาปีหน้ามาเล่นอีกครั้ง
มาค่ะ ปีหน้าจะไปสิงคโปร์แล้วก็ค่อยมาที่มาเลเซีย ใช่
อันนี้เมื่อกี้เล่นอันนี้ไปกี่รอบ
สี่
สี่รอบ
นะคิวเล่นกี่รอบ
สี่รอบ
ห้ารอบ
สี่รอบวันนี้น้องคิวโชว์
สบายรอบเดียวครับ สบายรอบเดียววันนี้เสียวเหลือเกิน
โอ้บรรยากาศ รอบๆนี่มองไม่เห็นอะไรแล้วนะ
แล้วก็ไปเล่นสเปซ
เพราะว่า หมอกมันลงหนามาก
ไม่เขาไม่เล่นแล้ว
เขาก็เลยต้อง ปิดชั่วคราวก่อนนะคะ โอเค
ซียู
แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ
โอเค เล็กจืด
บ๊ายบายรักนะ
บ๊ายบาย